สวัสดีครับไอ้ กำลังยิงกับนัดเดียวครับ ยิงกับคนรู้จักเรา โอ้ไม่ตาย อืมอืม เออมันโดนแค่นั้นนะ แปลว่ามันมันมีเตือนก่อนไม่ใช่เหรอหนึ่งสามเจ็ดนั่นเองนะ เออเออใช่ ก็เล่นโพดโผ อ่ากูเองอ่ากูเองกูยังไปไปรายงานแล้วรายงานอีกนะไม่ก็ไม่ติดนี่เล่นโดนนะเออ ใช่ครับ ทำไมอ่ะ อ๋อไม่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 อันนี้พระ ไม่เล่นดีแล้ว เออไปร้องมันโปรตอนแรกไง มันก็ติดมาไม่ไม่ได้ ว่าจะกระติบไปไม่รู้ว่าเป็นพระ ร้องอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้หรอก ใช่ครับโอ้หัวแตกโง่ๆเลยวะ ใช่
It doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, It doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end.
โอ้
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี
เฮีย ใช่ไหมเนี่ย
ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร
เฮีย
ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ค่อยออก แต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างใน รวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม
อืม ทำดองโอเย่มึงไผ่ไว้เฮีย ไหนไหน แตกเฮียเกาะเนียนตัว อืมดูเลยสองตัว อ๋อ อืม โอ้ยสายเข้าสายเข้า สายเข้าบ้านเรา อืมไป เอ้ยไม่ต้องมาเจอโปรอีกว่าไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยไอ้สัตว์ มีมีมีอยู่ฝั่งนู้น หนึ่งดอก วิ่งอย่างไวอ่ะ มันวิ่งไม่ดับปืนเลยนะมันยิงอ่ะทุเรศมาก ไม่โดน โอ้ดูมันยิงดิ เหี้ย โอ้โหย อืม ยิงซะกูไม่เอาทรงเลย อืม โอ้โหดูมันกระโดดยิงดิ เหี้ย ล็อกเป้ามาเลยอ่ะ พ่อมึงกูถ่ายวิดีโอหมดแล้วสัตว์ โอ้เหี้ย อืมเยอะที่หมายบ้าน ชนะเว้ย ชนะเว้ยชนะเว้ย อ่ะยังไงวะ